ครั้งแรก ครั้งแรกที่ได้ทาสี อืม จุ่มไปน้ำ
เอาเอาสาวเลย
หนวดกระทะ นี่ก่อนพี่น้องเลย ข้างหลังถงถือน้ำจังนี่ ขั้นตอนทาสีแล้วพี่น้องเด้อบาด อ๋อเอา สีนี่เป็นสีน้ำนี่เนาะ
สีน้ำเหรอ
เนาะ
แค่สีน้ำ
เออ
สีสีจะได้ โอ้ สีน้ำ
สีน้ำพี่น้องเลย แต่หนวดกับพวกว่าสีน้ำเป็น
สบายดี
โดยโดยโอ้ยบาดนีตู้มายังตู้
โอ้ย
มาเป่า
โดย มาเป่าเพิ่นว่า ตอนสี่โมงแรงเพิ่นมาเพิ่นยกไปเลี้ยงเลย
อ๋อเป็นโรคยังตู้น่ะ
ยังบ่ฮู้เพิ่นว่าแต่ก่อนเพิ่นว่าเป็น บีตึ้งบีใหญ่นะ
อ๋อบีใหญ่บีตรงบ้านเฮานี่เนาะ
โดย
อ๋อ
เป็นแบบบีตรง ไปห้องหมอแน่ปีแล้วไปกวดกามันว่าว่า ยังบ่ดีบ่ดีบ่เศร้า
โดย
ก็ยังบ่ดีบ่เศร้าแหละ มันหวางหวางให้รอท่าเงินครับหาผัดบ่มีครับเป็น คนบ่มีเด้
อ๋อ
มันดีแล้วใครก็บ่จะไปบ่ได้ไปห้องหมอเนาะ
โดยโดย
มันก็บ่จะเสียเงินนะ
โดย
มันเป็นอันนั้นดอกเป็นไร
อ๋อ อ๋อเนาะ
ใช้อันทีมงานของ บาลีก็มีเห็นนั้นพวกเขาบาลีมีเขาเข้าบ่
มื้อนี้เพิ่นทันมามื้อนี้
โดย
มาแต่ลูกก่อน
โดยโดย
<laughs> เนาะเอาเดี๋ยวลูกไปเบิ่งสร้างมันกันเด้อพอเด้อ
โดยโดย
โดยโดยโดยเอาเนาะให้เศร้าไว้เด้อ
โดยโดย
โดยโดยโดยอ๋อเนาะ สร้างเพิ่น เตรียมการที่แกงน้ำใหม่อีกแล้วเนาะ ดู หาไม่เศร้านี่บ่เนี่ย
เลย
อืม
แต่มันก็เคยเป่าอยู่บ่หันไปเป่าอยู่หัน
ได้ตัวนี้ทำไมนะ ทำไมยัง
ล็อก
ไม่บง
เลย
อืม ป้าตุมาหาทอดนี่บางเพิงนี่มันยักยกนี่ เนาะ ยังแบบ อัน น้ำในท่านอาบเสือท่านเปลี่ยนอยู่พี่น้องเลย
เสือเยอะ ไปบ่เสือ
กินข้าวแล้วบ่นี่นะ
ยัง
ยังไม่ได้กิน
กำลังกลับมือ
เออ แกงน้ำมันพี่น้องเว้ย อ่าตัวเต็มหม้อเลยบาด
แต่สานนะไม่อัน
สบายดีเด้อน้องเด้อ โดยโดยโดย ใช่นะผู้นั้นยังอยู่พูดอยู่ อืมประเทศยังนะ
แกงทำไม
เอ้ายังคือแกงน้ำหมองแท้
แกงแกงเฮือนไปโต
โอ้คือพวกแกงหมูเดียวระเบงเมื่อ
คือบ่คักว่ะ
บัว
ก็ยาก
โอ้โหทางนี้ก็สร้างเพิ่นอยู่
ฮะ
สบายดีเด้อไอ้สร้างเด้อ
เออ
เสร็จยังเนี่ย
เฮ็ดบักกบไม้อันนั้นนะ
ฮะ
อันน่ะ บ่เฮ็ดกบไม้ละเป็นทีมงานเลย บนกบไม้
กบ หมองกบเป็น
แมนกบแป้น
อ๋อ
อันนั้นนะลุง ลุง
เออ
เจ้าว่าได้ว่าอัน คักอยู่ว่ะ
เอา
ไอ้อันไปอันไป
ก็คักเราเคยเคยประสบการณ์มาอยู่วะ
เจาะนั่น
อืม
อ๋อ
อันนี้อันนี้
หลายคนละดีมาแล้ว
อันนี้เห็นห่าง
บนปะทาสี
ห่างมองอีท่าสีบ่เนี่ย
แมน
โอ้ สีนี่คือจะว่าเป็นสีน้ำบ่สร้าง
เอา สีน้ำบ่
ด้วย
เออยัง
มันสีน้ำก็เขาทาไหมนี่มันจะเป็นได้ไง
สีน้ำมันรุ่นดีบ่รุ่นแบบบ่ได้เฮารุ่นบ่ได้ผสมบ่เขาเขียนบอกมันมาจังไดเขาก็บ่ได้เบิ่งนั่นน่ะ
เสร็จแล้ว เฮ้ยเอามามาเอาเอาเอาทางสีมาด้วยฮะ เฮ้ยนี่นี่นี่สีนะ ไม่สร้างกันเบิ่งเนี่ย
ช่างใช่มันจะนั่ง
อืม
สีน้ำมันทาบ่ได้แล้วเว้ย
ถ้าไม่ก็ชีน้ำมันแล้วว่า
เออ
ว่าแล้วเห็น ลุงหนวดกับโอ้โหเป็นทั้งลุงเฮิมซื้อมา
ดอกอันที่จับโจะมาทางมาจับ
เออหรือว่าเราเราเคยทาบ่
โมแน่ใจ
เออ
มาทางมาจับ
เพราะว่า
มาจับ
เขาให้ช่างเพิ่นให้ช่างเพิ่นให้ช่างเพิ่นเบิ่ง เนาะถือว่าสบายดีเด้อ
จะจะ
สบายดี
เด้อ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 อ่าสบายดีทั้งช่างนํเนาะ อืมเอามาพี่เจ้านะเอาเบิ่งดูสีเฮือนเจ้านี่เป็นได้ได้นี่
เออก็ได้อยู่เด้อมันก็ได้อยู่เด้อนี่
ฮะ
ที่ทาใหม่นี่
สีทาไหมเนาะ
แม่นแม่น
อืมบ่มีปัญหาหยังเนาะ
แม่นแม่นนี่เด้ ที่ทาใหม่อยู่เด้อนี่
อืมเพราะว่า
เออ
เดี๋ยว
ทั้งหมดก็บ่บ่เคยใช้พี่น้องเนาะ
สีสีเขียวบ่นะ
นี่เด้มันเป็นสีนี่เด้
น่าสิ ทาไม่ ทาไม่ทาอัน ปูนได้บ่ สี
มันก็ได้เนาะ
เนาะ
ได้
น่าจะได้สองชนิดเนาะ
แม่นแม่น
อืมเอามาลองจะแพ้ด้วยใช่ป่ะนี่ มาลองดูนี่
เอาไปเลยนะเพื่อน
อืม เห็นดูแล้วเหรอ มันแล้วจะแพ้ได้นะ
อืมเจ็ดแผ่นเลยเด้
โอ้โอ้พอดีแล้ว ผมลองลองสีก่อนนี่พี่น้อง
เออ
เดี๋ยวหัวจะออกมาสีใด เบิ่งมาลุ้นกัน
ลองสีบ่
ลองสี
จัดให้
ผมโฉได้
ลองให้สร้างสร้างใหญ่เพิ่นท่าเบิ่ง
อ่า
โอ้สั่งไงมันก็เรียบร้อยแล้วเลย
<laughs> เรียบร้อยนี่เรียบร้อยแบบไหน
กองโยกเลย
<laughs> กองอยู่ <laughs> เละตุ้มเป๊ะวะ
เออ กองโยกเลย
เออ
ใหญ่เพิ่นท่า
อ่า
ก่อนเพิ่นได้
อ่ะคน
เฮ้ย
แม่
เออเอาเป็นกรรมกรเด้ให้สร้างเพิ่นแล้ว
อ่า มา
กรรมกรคือกรรมกรแล้วมึงดูหมวกเด้ หมวกบ่ได้ธรรมดาเด้อเนี่ย
โอ้เราใส่หมวกแบบถูกต้องเลย
ซุปเปอร์เซอร์ได้เลยนะ
อ่าเฮ็ดแบบถูกลักเลยเลย อันนี้ เอาคน
อ่านนะก็บ่ได้
อันนี้สายไฟหัวที่ขาด
มันขาดอยู่พี่เด้
โอ้
คือว่ามันขาดอยู่พี่เอาก็ดึงเบิ่ง
บัว
ฉันฮู้ว่าเอาไม้แต่มื้อนั้นแหละแต่ กบแล้วก็ได้ตอกแล้วเด้
ทาง
อ้าว
ทางนั้น ลุงหนวดละวาแล้ว
อ่า
ทางทางทีมงานเฮายังบ่ทันนั่นเนาะ
โดย
ยังบ่ทันอนุมัติ
อ่า
ของเพิ่นเป็นอันนั้นเด้เป็นผู้
จะใช้เ
เคลียร์งานว่าซั่น
โดย
เฮาก็ยัง บ่บ่ว่านะแต่เพิ่นมาเคลียร์เองเลยเฮาก็เฮ็ดไปนำเพิ่นเนาะ
โดยผมหนวดก็ แนะนำมาชื่อ
แม่นแม่นคือว่าแนะนำ
เนาะ เพราะว่าแนะนำก็คืออีกอย่างหนึ่งมันไม่มันก็สิมาตรฐานกว่าเนาะ
แม่นแม่นแม่น
มันก็สิเด่นนากว่าตัวนั้นหลายพี่น้องเลย
เอามามา
ครับคุณผู้ไปหามไปยกใส่เพิ่นไม่ได้เตรียมเตรียมท้าบาทนี่ เอา เอา ยกบาทนี่
มัดกับมัดสิ
พอน
งามๆเนาะ
เดี๋ยวมันมันเร่งสีก่อน เบิ่งก่อนว่ามันจะออกมาสภาพแบบไหน
น้าเอามันคอย ป้าหมายรังก้อยนั่นมันอะไรก้อยชื่อมันอะไรอะ
ดูไป
เดี๋ยวละ
ขั้นตอนทาสีแป้นเด้อพี่น้องเด้อบาทนี่
ฮะ ก้อยมันได้
เดินหามบ่เอ้ยน้องหามบ่ เออ หามหาม สิบสี่แผ่นเนาะสร้างเนาะ
โอ้สิบสอง
เออสิบสองบ่
แม่นแม่น
อืม
สองแผ่น เอาบ่ทันเบิ่งคัก
แม่นบ่
มั่วเลย
คักแล้วบ่บัดนี่
แม่นสองแผ่น
อืม
ได้เจ็ดแล้ว
เพราะว่า
หา
ฮะ
ตกห้ำจะยุ่งอีกแล้วทาสีนี่
ฮะ ถ้าสีนะยุ่งบ่ ยุ่ง
แล้วบ่ตก
เจ้าแล้วเอาผ่ามาคุม เจ้าผ่ามาคุมโลดอ่ะ เออ ได้เจ็ดแผ่น
ตกเลยเลยคนตกเลยเลย
สองสี่ สี่
ตกห้ามก็ยุ่งแล้วก่อน
หกแปดสิบสิบสองลงไป สองแผ่นนี่ขาดอีกสามแผ่นเนาะสร้างเนาะ เอ้ยโมแมนขาดอีกห้า
สองสอง
ขาดอีกห้าเนาะ
แม่น
ขาดอีกห้าแผ่นครับพอดีอันสายไฟ
แล้วตัวนี้เป็นมันเป็นสี่แผ่นได้เลยนะ
หน่อย
สองสี่นั่นเป็นสี่แผ่นตัว
ไม่จำได้ไหมประเทศหาไหม
สายไฟเพิ่นมีปัญหาหน่อยหนึ่งพี่น้องเพิ่นสั่งกะชิคือสิแล้วแต่หึงนั่นแหละ ระวังได้สร้างไอ้ฝนตก ผ้า ถืออันสายไฟถึงน้ำบ่แห้งได้สร้างเลย
Yes.
<laughs> มันจะบ่ถึงแต่หำมันดิ
บ่ยากนะไฟฟ้าเคยชดแล้ว
เห็นบ่
เออ
ไฟฟ้าตอนนี้ได้ลุงเคยทำ
โอ้ของดีเนี่ย
โอ้คักขนาดเนาะบ่เป็นมันเนาะ
บ่เป็นหยัง
โอ้ไฟฟ้าเคย ถึกช็อตมาแล้วเจ้าติ
แม่นไปช็อตบ่ได้บ่ได้ติดดอก
อื
ก็ธรรมดาซื่อๆ
มช็อตแบบ
มามาหนูเคยกับไผใช่ไหม
ผู้ดีสะดุ้งเนาะ
แม่นบ่ครบนี่ติดมือดีร้อย
บ่
ติดเลยเด้
ปอ
สามสิบบาทบ่ละสิบ
โอ้
คือมันจะออกเลย
เพื่อจะออก เห็นข่อย ยามพ้นนี่ก็บ่อยากเฮ็ดก็ได้เวียก
อ๋อ
เออ การเลยเด้
กล้วยไหม
พาไปน้องเขา
ยามพ้นแล้วเฮ็ดของโครงการอยู่อันนั้น สนุน
อ๋อที่ว่าไพ่สอดเจ้านะ
แม่น
โอ
ติดเล้ยมือนี่
โอ้พี่น้องเลย
อาแต่น้องเคยน้องเคยพาลุยลุยน้ำเรา เราบ่จะมาแล้วเรา
<laughs> บัตรเพื่อ น้องเคยพาลุยแต่พระสอนลุง
อ๋อ
เฮ้
อันนี้แหละเฮ็ดตัวนี้น้องเคยพาไป
เออนั่งนี่ละ
โอ้พาลุยอย่างเดียว
แม่นพาเฮ็ดเวียกอัน
พัก อืมพัก
ทางทีมงานนี่
ทางน้องเคยนี่มาได้ก็มาได้ เกือบสิบแผ่นนะดิ ลุงนี่ยังไม่ทันมา
ลุงละฮะ
เออ
คอยน้องเคย
เออเนาะลุงเนาะมาเก็บกบใหม่เนาะ
เออ
อ่าเราก็มีเวียกเราแล้วเห็นซ่อนกันเรื่อยๆไม่ใช่สั่ง
ไป หาหมอ
อ๋อ
เมียบ่สบาย
เมียบ่สบาย
เออ
ยังบ่ไข้บ่
เล่นหน้าได้เล่นหน้าได้ลังอยู่นี่ก็ได้โอ้ย
เออ บ่มีพลอยบ่เอาพลอยปัดดูหน่อยพร เฮ้ยพลอยไม่ใช่เอาพลอยปัดดูค่ะ ปัดไม้ปัดเศษขี้ไม้นะ เวลาเราทามสั่งบ่
เอาละเอียดด้วย
แม่น
เออทาสีมันบ่แม่นนั่นเด้
มันสั่งบ่อันเป็น เนี่ยสิบ่ละเอียด
ผู้สร้างซี่บัดบัดบ่ท่า
<laughs>
ต่อสายไฟพุ่น
สั่งสีต่อสายไฟ
เออ เฮาบ่ได้เป็นช่างสีครับ
อ่า
ทาสีแล้วอยู่กลางพุ่น เออ
จะเฮ็ดไปนี่ละ
เออ
งามอยู่ดอก
เนาะ เฮ้ยบ่เป็นสิงามอยู่ดอกนี่บ่อยากเป็นได้เด้อนี่ ก็มั่นใจว่าอยากเป็นได้นะมาก่อน
งามโลด
เออ
เอองามโลด
งาม
ปัดกวาดให้เศษพุ่น ลาวทาสีมันจังบ่ มันบ่
มันบ่อันนั้น
มันจังบ่นูนเนาะ จังละเอียดพี่น้องเว้ย เอาบาดนี่เป็นเพิ่มสีมันเลง
มันเลง พอว่าสีเดี๋ยวลุงรถ
ฮะ
ตก
มาสองตุ๊กเลยใช่
ตุกบ่สีสี
โดยมีสองทางเลย
อ๋อ
หนูจ้างโม ทางนั้น
ทางเดียวก็ต้องก็นั่นอยู่แล้ว มันสีน้ำเนาะ
แม่นแม่น
มันคือสีนั่นเลย
ใส่
ใส่น้ำเด้อผสม เบิ่งดูผสมเป็นน้ำบ่
สีน้ำ
ผสมน้ำหรือว่าผสมหยัง
ตุกนึงจองนึงคนให้ใส่
ตุ๊กกระจอก
ตุกละจอก
อืม
เอาไปเอานั่นไป
บอลีบอก
อ่าอ่าอ่าเนาะนี่ก็เรื่องตัวนี้ลุงหนวดกับผมมีความรู้เด้อพี่น้องเด้อ ลุงหนวดเคยทาแต่สีน้ำมัน กับสี ว่าสีว่าสีน้ำกับทาสีอัน สีอันกระเบื้องมันกระเบื้องอะไรยังทาทาปูนเนี่ยนะ
แม่นทาทาหนัง
โดยได้แต่หู้อยู่ แต่ว่าตัวนี้ยังบ่เคยมีประสบการณ์แล้วก็บ่ฮู้จักเทื่อพี่น้อง
แต่ว่าทาไม้นี่ก็มีแต่ว่าเพราะว่าสีนั้นมันบ่ได้ผสมหยังเลย
อืมแม่น
ก็คือสีทาแต่แบบที่ก็สีน้ำเนี่ยก็คือว่าเพิ่นซื้อมาเนาะเฮาก็เฮ็ดตามเพิ่นนะ
โดยโดย เนาะ
น้ำก็ทาได้
อ่า
สีเฮาบ่ได้ผสมเนาะบ่ได้ผสมหยังเฮาแบบเฮาทาแบบนั้นทาไม้ก็ได้ทามันก็ได้ก็
อืม ตุกตุกละจอกเด้ พี่น้องถ้า
เนาะมันเพิ่น
เอ๊บเอามาลุ้นกันว่า เพิ่นสิเปิดสีทางสีออกบ่นี่ว่าเพิ่นจะได้หลายบาทนี่อัพ สิบ่มุมมือดุ้งอยู่บ่เนาะนี่
วิทย์ลุงแล้ว ลุงคนมีประสบการณ์หลาย
เออเพิ่น เป็นสร้างโอ้สี
โอ้สีงามเลยสี
อืม นี่พี่น้อง
งามพี่น้องเอ้ยงามงามงาม
เอาลึกเอาลึก รู้จักแต่เอาลึกได้ครับพี่น้องเว้ยตำรวจก็ได้
คำเดียว
อ่ารู้จักคำเดียว
อ๋อ แต่ว่างามเหรอ
แมน ถามภาษาเขมรนี่เนียงนะอบ่เนียงนะอนี่คือคืออย่างเนียงนะอนี่ก็คืองามเพื่อนบ่คือว่าฮัก
งามอีหลีติบ่
ทางประตู
มันมันเขาผสมแล้วบ่นี่นะ
เงากูดังในตรังที่เปียไปชมนะฉลายมีเปียฉลายไหวนะแบบ
เฮาเฮา
โอ้ ไปแล้วไปชม
ทำอะไรเว้ยทำเพิ่นแล้วเนาะ
อืมใส่น้ำจอกหนึ่งแม่นบ่ อืมเอาเอาใส่แม่นจ้ะตามนี่เนาะพี่น้องเพราะว่า เพิ่นเป็นคนที่มอบ ให้ทั้งน้องพอดแม่นบ่ กันน่าสิรายละเอียดอยู่น้ำน้องพอดเพิ่นแหละพี่น้องแต่ว่าน้องโหนดก็ บ่มีประสบการณ์ ครับมีแต่ใส่อีกจอกหนึงคือเพิ่นว่าแหละ เออมันครบเด้อ นี่บ่ช่าง
อืม
ก็ของร้านมันครบเด้อว่ะ
บ่เบิ่งใส่น้ำครับ
ไปเพื่อให้ไปชมปลานะ
<laughs> น้ำน้ำอยู่ง่ายหมองเลย
เออก็ต้องเชิญแหวนที
มันก็ได้เรื่องแล้วเนี่ยสีนะลูก
แล้วเพิ่นว่าให้ใส่ก็ใส่
เออใส่ไปซะ
อืมน้องน้องพร ตามที่ว่าน้องพรกับ เพิ่นมอบมอบให้เพิ่นบอกกับน้องพรละเอียดได้หรอวะ
เราบอกเป็น
อืม
แต่สีสีตัวนี้คือว่าคอยทานะคือว่าบ่ได้ผสมน้ำนะ บ่ได้ผสม
ผสม
สีสำเร็จเลย
เบิ่งเบิ่งเบิ่งสิคนก่อน
ทาไม้ก็ได้ทาปูนก็ได้ สีตัวนี้ มันคักกว่าสีน้ำมันอีก
บ่
แม่น
ละเอียดกว่าเองเนาะ
แม่น
อืมเอา
แต่ว่าสีตัวนี้มันบ่ได้ผสมน้ำมัน
สมชื่อมันนี่ดอกเนาะเพิ่นบอกให้ใส่ อันนั้นอันหนึงกับพอดีแล้วตีมันมันเปลี่ยน เละๆจักหน่อยเนาะ
อืม ปกติมันก็บ่ได้ เฮ็ดมันนี้
หืมเจิมแล้วพี่น้องเลย <laughs> ทา ทางนอกเพิ่นพี่น้องเพิ่นเพิ่นเพิ่นอยากทดลองสีสร้างนานทดลองก็เดียวแล้ววันเสร็จ <laughs> สร้างขึ้นนานแล้วแท้แล้ววะใส่ก่อนเลยพี่น้องเลยเอ้ยเป็นจังได คักบ่แล้ววะ
ที่เอาเบียร์ไป
อ้าวว่านี่ เริ่มแล้วพี่น้องเลยผู้
ก่อน
โอ้สี
เอ๊บ
นากู
งามขนาด
อืม
ตาชาตาชาเอ้ย
แล้วบ่ท่าสีสร้างมันนี่สร้าง
ฮะ
แล้วบ่
งามนะ
ฮะ ถึงว่า แม่นบ่สร้างสิบแผ่นสิบสองแผ่นบ่แล้วบ่ได้ไกล <laughs> อืม เอาแปลงมาอีกหนึ่งด้วยฮะ แปลงอันหนึ่งดิ แปลงอันนี้ อืม อ่าบาทนี่ ถ้าเป็นว่า อ่าลองเบิ่งพี่น้อง ครับ
จ้า
อ่า อืม เคยทาอีกป่ะ
บ่เคย
ครั้งแรก
เลย
ครั้งแรกที่ได้ทาสี อืม จุ่มไปน้ำ
เอาเอากระเอาเลย
จุ่มไปน้ำหรือเปล่า อันเดี๋ยวมาพี่นะครับมาจับกล้องให้ลุงหนวดเนี่ย
ทาดีๆนะเอ้ยทาดีๆได้แต่เป็นเม็ดจะบ่เป็นท่าบ่ท่านะ
อืม อืม
เดี๋ยวก่อนแมทไอ้ช่องที่กระตลอกมันช่อง
บ่ท่านะนะ
ฮะ
เอาก็เตียงก็นั่ง
มา ครับให้ลุงหนวดหนวดสีลองเบิ่ง โอ้แล้วก็ละเอียดดีเด้ ครั้งแรกของน้องพรเนาะ ที่ทาสี ทารูปแบบนี้บ้างสิบอกมา หัก ลุงหนวดแบบ ลุงหนวดแบบเคยข่างกันนี่พี่น้องต้องทาไปเป็นซี่ เคยคนละข่างเนาะ เดี๋ยว ตู้ตัวนี้ออกมานี่ก่อน จะสร้างเด้อ
ฮะ
ตู้ตัวนี้มานี่ได้นี่พอที่ อ่ะพาน้องด้วยบัน หนวดกระทะ นี่ก่อนพี่น้องเลย ข้างหลังธงถือน้ำจังนี่ คือว่า
เป็นยังก็ยังมาท่ามันเป็นเม็ด แล้วมันยากนี่หรือยาก งาม
สร้างเพิ่นระแวงพี่น้องระแวงพวกมันเพิ่นเอาบ่เชื่อสีมือ ถ้าเราบ่เชื่อสีมือได้บ่งามแล้วว่ะ ยันเป็นเม็ดสร้างมันแม่นความเพิ่นนั้นถ้าว่ามันบ่ละเอียดมันก็ โอ้ เอ้ย โอ้ สีทาคนบ่เหมือนเหมือนคนทาไม้แล้วบัดนี้ เอ้า เอาอีกแล้วเอานี่มาเสร็จเลยลูกนะ โอ้ย นะหนวดก็ทาบ่เป็นเพื่อนพี่น้องเอ้ยทาไปสิดอก ซอยสร้างเพิ่นน่ะซอยเกกาไปจักเด้อ <laughs> เดี๋ยวให้เซลทั้งเซลแมนเพิ่นมาตรวจเบิ่งอีกรอบพี่น้องว่างานผ่านอยู่บ่
<laughs> มันที่โยดข่าวตัวนี้ ตามเคยว่านะ
ฮะ
ถ้าคือเจ้ามันยึกโยด
ว่าเนี่ยเฮ็ด หามั่วก่อนก็ได้ <laughs> เอ้า
แม่นบอก
ฮะ
มันยึกโยดถ้าเจ้าว่า
เอ้า เซลแมนมาเบิ่งมาตรวจเบิ่งงานหน่อยเด้อ อืม
อันนี้เหรอ
ดอก ตาม เคย
เต็ม
มาดอก
เดี๋ยวลอง
เซลแมนมาตรวจอีกรอบพี่น้องลุงหนวดก็เฮ็ด พอปูปูปลาไปกันนั่นแหละ
ไปบังใช่
ก็บ่เป็นกันครับมันน้องพรนั่นแหละหนวดก็ได้ โอ้ขี้ดินมาใช่นี่
มันสิโยด
หืม
มันสิโยดบ่
มันได้อยู่
ชี้หั่นละ
อยู่นะ
โยดแล้วเค็มนะ เค็มส่วนมาทั้งหน้าเอาไปยังเนาะนี่เค็มนี่
ย้ำ ย้ำมันแล้ว มันจัง หนา
ฮะ
ย้ำแล้ว
รอบช่องคนละ
ฮะ
รอบช่องคนละให้มันนาก็ได้
ไปตัวเลย
เฮ้ยสิท้ารอบสองอยู่หน้าเนี่ย
เออแนวมาแล้วถ้าสีไปแถวเดียว
คอยทาชาม
สาสามผู้
เลย
รอบแรกก็หนาเกลี้ยงนะ รอบสองก็เกลี้ยงคือเก่าอีก ทำสิหนาเนาะบ้านนี่ เออ
โอ้ยโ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 ย
อืด
โอ้ลุงนอนคักเลยลุงนอน
ฮะ
คักแล้วคักแล้ว
ผักบ่
อ่าคักแล้ว
คืออยู่บ่
โอเคโอเค สีขาสร้าง
สีท่าสร้างคักไปเบิดเสียผ้านี่ ตาเดี๋ยวเมียให้หัว
เออ
เมียสักบอก
เอาเมียใช่ลงเห็นว่าเจ้า
แก้กอก
ไปเก็บกอกบ่
โดย
บ้านเกิดเมืองนอนนี่อยู่ไส
เซโน
โอ้
เจ้าเด้อ
ฮะ
เจ้าเด้อ
ขมวน
เขียนกำมวลเมืองใด
ใส่บัวทอง
โอ้มันอยู่ในเมืองหนองบกเนาะ ฮะเอากัดพาไปก่อนลุงเปื่อนมาละ สีทาคนคนทาสีบกกระเบน เออมาผ่ามา
เฮ็ดสีรถก็ต้องเคย
เออ
เฮ็ดแล้วปุ๊บ รู้กัน
มาตรวจมึงด้วยนี่
เลี้ยวจังฮะ
ผ่านอยู่บ่นี่
น้ำ
คืออยู่บ่
เอาท่าหลายเทื่อเนาะ
ฮะ
คืออยู่แล้ว
หืม
ได้อยู่แล้วเอาท่าบ้างก่อน
อันนี้สีมือข่อยตัวนี้
แม่นแม่นผ่านผ่าน
ผ่าน
เอาท่าบ้างก่อนจะได้ก็นาไปนาไปเลย
ข่อยเฮ็ดแบบ
คุณแม่น
รอบเดียวแล้วข่อย เอารอบสองกันนาคนนี้บาดนี่
เออแล้วเลย
แล้วเลย โอ้เปื่อนเบิดพี่น้องเว้ย ตายบาดนี่
สีทาซักบ่
อืมสีท่าสร้างกันนี่
แต่เฮ็ดสีรถแท้ๆก็ยังสองรอบเท่านั้น สีรถวิโก้
โอ้สีนี่งามเนาะ
แม่
พี่น้องเว้ย เกลี้ยงคักดีพี่น้องเว้ย โอ้ เกลี้ยงกว่าเกลี้ยงกว่าสีน้ำมันเนาะ
แม่นเอารถโล่มาใส่นี่บ่เห็นเลยเด้อนี่
โอ้โนคักเลยพี่น้องเว้ยสีนี่
เอารถโล่ไปเห็นชนเลยโล่ก็เอารถโล่ไปใส่
บ่บ่เอาไปทางคนนั้น
ฮะ
ถ้าคนบ่ ถ้าคนบ่
กล่องได้ป่ะ มือกล่องเนาะ
ถ้าคนบ่
งาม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  งามแล้ว
งามแล้วป่ะ
เราเคยเฮ็ดเวียกมาก่อนคนรู้จักดอก
เอาเด้อ ตาละแม่เด้อ
เอ้า ระวังขาดตกตุยเด้อ อัดไปก่อน นี่ผานี่
พัดก็
แม่ยาย น่ะอันนึง
ทาสี
ทาบ่ได้ก็บ่ปิดดอกสีนะ
อืม คักอยู่ทาสีมอนเนาะ ก่อน ตอนนี้ครบไหมพี่น้องเว้ย ทางนี้ทาสี เตรียมการที่ ขึ้นใส่ แป้นปันลมนี่เนาะ แต่ว่าผ้าฝนอากาศที่บ่เป็นใจพี่น้องเว้ย เนาะ ฝนกันสิมาพอฝนบาดนี่โอ้ยจักสิว่าจังใด เนาะ พี่น้องเว้ย มีตกเลย ย่านแต่ฝนตกห้ามสีเพิ่นเนี่ยเนาะ หากใครดอกสีมันเป็นน้ำมันกะสิบ่มันเป็นอะไรดอกพี่น้องเว้ย เนาะ มันก็สิบ่อยากจับเป็นไดดอก แต่ว่าลุงหนวดที่ ส่วนเบิด สีทาซุนคนทาสีบ่แม่น เนาะ ฮะเนาะสำหรับคลิปนี้ลุงหนวดจะขอจบคลิปคลิปเพียง ปิดคลิปไว้เพียงแค่นี้ก็เด้อพี่นะพี่น้องเนาะพบพ้อกันในคลิปหน้าตอนนี้ก็อยู่ในระหว่างขั้นตอน ทาสีพี่น้องเว้ยเนาะ ทาสีในแป้นปั่นลมเพื่อว่า จะได้ขึ้นใส่ แป้นปั่นลมเนาะ ฮะฮะอ่านี่ มีมุกในใจน้องเพิ่นเอาสบายดีเด้อน้องพรเด้อบัดนี้เด้อ โดยโดยสบายดีเด้อสร้างเด้อไปเด้อ จบคลิปก่อนบาดนี้เดี๋ยวพบกันพบพ่อได้คลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้ก็ขั้นตอนของทาสี เป็นปั่นลมพี่น้องเว้ย เนาะยังบ่มีหยัง สีน้อยสีน้ำเห็นปะเนาะ ขอบคุณขอบคุณทั้งพ่อแม่พี่น้องที่วัตถุผู้ทุกคนเนาะที่สามารถติดตามได้ครับชมให้กำลังใจกับทางลุงหนวด ฝากให้กดไลค์กดแชร์ก็เป็นกำลังใจลุงหนวดให้เด้อเนาะ ร่ำรวยเฮงๆปังวัตถุทุกคนสำหรับคลิปนี้สบายดี